ไม่รู้ แต่ขอดูตัวไปก่อน สวัสดีครับพี่น้อง Dinofish Channel พ้อกันอีกคือเก่า มาลงปลาโดครับ มันไหลแต่ง ไหลสิ่งแต่งครับ หันบัง เก็บตัว ทั้งตีลากตีแซครับพี่น้อง หมายแก่งเรื่องใหญ่ครับ แล้วก็น้ำบ่เลิกปานใดครับ ยังเบิ่งนะครับ น้ำประมาณเมตรกว่า 2 เมตร เอาลุ้นเบิ่งครับ ฝากติดตามผลงาน กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจทีมงาน Dinofish Channel ครับพี่น้อง มีผลงานบ่ครับ ไปครับ มันๆ นะครับพี่น้อง สภาพหมายครับ น้ำบ่เลิกแล้วครับนี่ น้ำบ่เลิก น้ำประมาณเมตร 2 เมตรครับ ตีลงติดปลาประกบ แล้วลุ้นมั้งครับ ลุ้นมั้ง นี่โตกินไหนวุ้นนี่ หาปลาไหลแต่ง สักหน่อยแท้ กัดใหญ่ๆ ทำไมไม่มา อ๋อ ไข่ โอ้โห คือเบือดสิ โอ้ ยังวะ เบ็ดปลาทะลุ บ่เคย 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 มีตัวด้วย อยู่ด้วย แบบนี้ ด้วย นี่ โอ้ อย่างนี้ปุ๊บๆ เลย ไม่คายครับ ไม่คาย ดอกนี้ โอ้โห ปลาไหลซิ่งทำงานครับ ไหลแต่งครับทำงาน โอ้โห ใส่สวยงามครับแบบนี้ ใจเย็น กินลึกด้วย ดู นิ่งๆ เอา ใส่ 2 โลครับพี่น้อง ปลาไหลแต่งครับ สุดยอดครับ กินลึกด้วย โอ้ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว อยู่วะ ฮะ อยู่ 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 โอ้ ตัดให้ดู ดึงตรงเอา กำลังตรงเอา นี่ หน่วยซิว หน่วยซิวเสื้อแดง หน่วยซิวเสื้อสีแดง หน่วยซิวเสื้อสีแดงลงแล้วครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ แต่ขอดูตัวไว้ก่อน ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ แต่ขอดูตัวก่อน โอ้ เห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้วครับ แต้มสอง ตัวนี้ปลดทันแล้วอยู่
ไม่ได้วะ
ปลดทันได้อยู่ ตัวแรกปลดทันแล้วครับพี่น้อง แต้มสองมาอีกแล้วครับ ครับพี่น้อง ไห เฮ้ย หางปลาไหล หางปลาไหลครับ หางปลาไหลแต่ง เรียบร้อยครับ กลืนลึกอีกต่างหากครับ ครับ ไปครับพี่น้อง เก็บอุปกรณ์ครับ ครับ ครับ วันนี้ปลาไหลแต่งตัดท่อนครับวันนี้ ได้สองแต้มครับวันนี้ เราตัวไม่ใหญ่หรอกครับ หมายน้ำมันบ่เลิกครับ ปลาก็เลยมีแต่ตัวน้อยๆ เขาครับ ฝากติดตามผลงาน พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ